พี่แมนมีวัสดุมาส่ง
สวัสดีค่ะ อะไร มาจากใครบอกด้วย
เอ
มาจากพี่
อ
มาจากใคร
มาจากที่ไหน
พี่นาตาลี เขาส่งมาด้วยเหรอ
เปิดได้ไหมเปิดเลย อ้าวเริ่มเปิดได้สิ
เอ๊ะลูกแล้วมาส
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดี เฮ้ยเขา
สวัสดีครับ
เอาวันนี้ครับ
อยู่กับรายการ Snake Kung นี่ปึ๊บอะไรไม่รู้
อืม
กินเบียร์ป่ะ
มันมันก็คือ
มีเบียร์ป่ะแบบ
นี่เมียน
นี่
ไม่ต้อง
นี่มีที่หมุนด้วยอ่ะมัน
เสียงดัง
นี่นะครับ
เออมา
มันก็คือมีมินเนี่ยนอ่ะมันคืออะไร
มินเนี่ยมมันคือกะละมิเนียม
เนี่ย แบบนี้
อุ้ย
ไม่ต้องหลบอย่างนี้
ดาบมีเมียมครับ
ฆ่าแม่ง
นะคะอยู่
ดาบ
เลย
ที่ดูมัน
ดาบมีเมียม
ฆ่าเลยหลบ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 ฆ่ามัน
ดาบมีเมียม ดาบมีเมียม
โอ้
เฮ้ยอย่ามา
ดาบมีเมียมครับดาบมีเมียม
ไม่ไม่ต้อง เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย
ดาบมีเมียมแบบนี้ครับ
นี้
มา แข่งกันดีกว่ากันที่เคยเห็นคนอื่นเขาเล่นอยู่อยากเล่นด้วย
ไปโลกครับไปโลก
ถ้าเสียบ
เออต้องไปก่อนที่จะแข่ง
เสียบลงตรงไหนแล้ว
มีมี
กับพี่แบม
มี
มันจะนี่นะคะ
นี่
เสียบโดนแล้วมันจะเด้ง เสียบโดนแล้วมันจะเด้ง
อย่าโดนแล้วมันจะเด้ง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  มา แข่งกับแบมนี่แหละมา เฮ้ย
ใครก่อนแบบนี้ชุบ
เห็นยัง มา
แป๊บนึงแป๊บนึง
ยังยุงยิงปากกะปียิงชี
อู้ชุบ
มา ห่างๆเลยก็ได้มั้งอยู่แต่ตรงนั้นอะมา
ยัง
ห่างๆเลย
ของไอ้มิ
มายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุก แบบเริ่มก่อน
อันนี้คือมินเนี่ยนเหมือนกันของ
เตรียมดับ แบบเริ่มก่อนเร็ว
ตรงกลางเลย ตรงกลางอยู่ไหน ดีกว่าตัว
แต่มันเด้งใส่นะ
นี
แนมอยู่
ตรงกลาง โอเค ได้ เอ๊ะ
อะไรเฮ้ยเสียบไว้นั่น โอเคนั่นละนั่นละ เสียบเลือตืด
นี่จะให้ดู
เว้ย
กลัวมันเด้งใส่หน้ามากเลย
ว้ายแบบเพ เอ้ย
แล้วมันก็จะเด้งมานะคะ
วิญญาณผี
นี่
วิญญาณผี
ให้ดูมินเนี่ยนก่อน
วิญญาณผี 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 วิญญาณผีนั่งหน่อย ตัวเสริม นี่วิญญาณ
อ่ะนี่ให้ดูมินเนี่ยนก่อนนะ
เบลบ
ตะกี้แค่ซ้อมกันนะ
ซ้อม ขี้โกง
<laughs> แพ้ก็ซ้อมอยู่ นี่นี่นี่
เอามาเอามา เอาเสี่ยงดวงกัน
แป๊บนึงพี่จะหมุนเหรอ ไม่หมุนหมุนได้เลย
จะหมุนแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอยู่ในเนี้ย ไม่มี
พี่ได้
ไหน
คัส
ได้อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
ได้คัส
เนี่ยคัสอะไรนะ เบอร์แปดนะ
K I S S บัง
เบอร์แปด
ค่านายโอ้
มันจะมีแบบนี้เหมือนที่น่ะกดปุ่มปูดปิ้ว
มามามาใส่ใส่ใส่ม้วนม้วนม้วน
พอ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 
อ่ะอ่ะเอาใหม่แบบเริ่มก่อน พี่ต้องขี้โกงครับ
หนูต้องเสียบตรงกลาง
อิงได้ห้ารอบ
ตรงกลางตรงนี้
โอ้ย สองชาติผ่านมา โอเค
ดูได้หรือเปล่า โอเค อืม
อุ้ยอุ้ยโคตรเป๊ะเลย
อ่ะ
เสียบเข้า
เท้าดำ แล้ว อืม
โอ้ย
แน่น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 
แน่นแล้ว นั้นรู้นั้น รู้แล้ว เย็ดอยู่ โอ้ยข้างหลังไม่เต็มเลย
เสียบให้หมดเลย
ว้ายแบบแพ้อีกแล้ว
จริงๆอะมันตาพี่แต่หนูเสียบ
มีอะไรบินมา
ดื้อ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  ดื้อดื้อ
อะไรบินมา
ผู้แพ้ต้องโดนตี
อะไรบินมา
เออแบบแพ้แล้วสองรอบด้วย
ดีดมากอกดีดมากอก
จัดไปครับวิธีการดีดมะกอกที่ถูกต้อง
ปูนปูน
นี่นิ้ว นิ้วอย่างเงี้ย
ป
เนี่ยเนี่ย
เดี๋
ู
เนี่ย
ยว
นปูน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไหน นี่เหรอ
ชื้อปืบนี่
นี่เหรอ
มันจะทำให้
ดู มันต้องทำอย่างนี้
ทำเงี้ย
ความขาวความดำต่างกันเห็นเห็นเลยนะ
เออความพี่ดำกว่าเยอะเลยแบบมันจะทำแบบทำอย่างนี้สิ
ดูต้องทำอย่างนี้ดู ดู ดูนี่ดิ ดูนี่ดิให้
เจ็บ
มันจะ
ตามนั่งดิ
มันจะทำให้เจ็บทำเงี้ย
หลบหลบหลบโอ้ยอย่าอย่าชูนิ้วกลางใส่กล้องเลย
เออ
ดูนี่แดงเลย
อุ้ยเห็นไหมนางเลย
เสร็จแล้ว
เด็ก
ฮะ
อ่ะ
จบคลิป
มาเอามาเป็นครอบครัวสี่คนนะ
ครอบครัวบ้าอะไรล่ะ
นี่ครับแดงนี่ครับ นี่เขาที่เขาที่เขา
จบคลิป
อย่าเพิ่งจบ
เอาทำให้จบอ่ะ
มันต้องมีต่อมา
ไม่ต่อยเหรอ
ยิงจบ
เล่
เอาไหมย
แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งอ๋ออ๋อ
ิงจบ ย
เสมอิ
งจบ พี่กับกาฟิลสองคนนะครับมา เอาคนละคู่เลยยิงฉุบ
เย้หนูชนะ
เธอชนะ
เซิร์ชเซิร์ชคนที่สองหนูคนที่หนึ่ง
เซิร์ชแพ้ กาฟิลแพ้ กาฟิลคนหนึ่ง
หนูคนที่หนึ่ง
อันนี้นี่คนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่
คนหนึ่งคนสอง
อ่ะฟิลเริ่ม
แบบหนึ่ง
ไอเซิร์ชต่อพี่ก็ต่อไอเซิร์ชอย่าพึ่ง
แป๊บนึง เซิร์ชเซิร์ช
เปิดอาหารหากล้องหน่อยโอเคมาอี
เตรียมดาบไว้ก่อน
แย่
อ่า
เฮ้ยเตรียมดาบไว้สีเขียว
เอ้ย
เซิร์ช
เซิร์ชแพ้
อุ้ยใช่ไหม
รถเออ
โอเคงั้นขอจบคลิปเลยดีกว่า
พี่ครับดาบสี
เมื่อยแล้ว อ่ะ
ที่
ก่อนจบคลิป
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเข้าห้องน้ำก่อน
สวัสดีครับเอ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบต้องทำอนิเมะก่อนไป
ครับ กดคำสไครต์ให้ผม
อนิเมะคือ
และรถสำหรับใครเอาติดตามนี่ในมีด
ทุกคน ฆ่าแม่ง
กับมีดกับกับที่มือ
เร็ว ฆ่าแม่งเลย เอ่อ
เอ่อ
ตาย
ของเล่นหนูด้วยนะเนี่ย
กูจะตายเลย
เป็นของเล่นวันปีใหม่
พูดได้
ใส่กล่องใส่กล่อง
เย้กลับบ้านแล้วโอ้
กับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ
ลาไปก่อนนะครับ
ลากันไปก่อน
บ๊ายบาย
สวีดัน
กด subscribe
สวัสดี
กด subscribe
สวีดัน
ว่าอย่า
ให้ด้วย
เฮ้ย
แต่มันยังไม่จบแค่นี้ยังไม่จบแค่นี้
กด subscribe ให้ด้วย
เอ้ยยังมีต้องรีวิวอีกอันนึง
เมื่อกี้เซิร์ชแพ้ใช่ไหม
รีมันต้อง รีวิวหมีดิ
เซิร์ชเซิร์ชต้องติดอันนี้เซิร์ชเซิร์ชเซิร์ชเลือกเซิร์ชจะติดอัน
ให้หนูหมุนก่อน
อย่า
ไหน
อย่า
เซิร์ชจะติดสีฟ้านะ ติดกิฟต์ผู้หญิง
หนูจะเอาสีฟ้า
พี่ว่าสีแดงดีกว่าง่ายๆพี่เกียรหยิบพี่เกียรหยิบเอาสีแดง
สีฟ้า
ต
เนี่ย
ื
ได้
น
เซิร์ชต้องติดกิฟต์สีแดงเดี๋ยว
สิบ สิบอ่า
นี่ โชว์ให้ดูหน่อยเซิร์ชเดี๋ยว
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยหนูขอสี
แป๊บนึงเป็นผู้ชายติดกิฟต์ผู้หญิงเหรอ
โอเคข้าตอนขอจบ
เอามา
โอเคการจากลาโอ้
ไม่ได้เอาไม่ได้
กดจากลาไม่ใช่การจากลา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งจากลา
เติน
เรายังไม่จบเราจะมีกิจกรรมอีก
พรุ่งนี้แล้วกันนะ
กิจกรรม
ติดคลิปให้ลูกน้อย
กิจกรรมก็คือ ถ้า
ติดคลิปให้ลูกน้อย
ใครเป็นผู้โชคดีกด subscribe แล้วเราจะแจกกิฟต์ถึงบ้านผู้โชคดีมีเพียงหกคนเท่านั้นเพราะกิฟต์มีหกตัวอีกตัวนึง
เออโอเค
อ๋อถ้างั้นสำหรับวันนี้ถ้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เพราะไม่มีใครคอมเมนต์มาเลย
ใช่เพิ่งจะทำรายการใหม่เข้าใจไหม
สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนสวัสดี
มาแข่งรับลิ้นกันเลย
โอ๊ยเหนื่อย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกลับไปอ่ะ